สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสม
ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยความเคารพ สุขสันต์ต้อนรับปีใหม่ปีพุทธศักราช 2567 ครับ กลุ่มโซนสกรเคียงภู ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรับชมสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 มีดังนี้ครับ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกรกลุ่มโซนเคียงภูจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ทั้ง 6 อำเภอ ได้จัดกิจกรรมดังนี้ 1. ด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สกรกลุ่มโซนเคียงภูได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ให้กับผู้เรียนที่มาพบกลุ่ม โดยกำหนดวันพบกลุ่มทุกวันพุธ และวันพฤหัสบดีในเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2566 ณ สกรทุกตำบล สกรอำเภอภูผาม่านจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมทักษะด้านอาชีพเพื่อการมีงานทำและสร้างรายได้ของผู้เรียน สกรอำเภอสีชมพูจัดกิจกรรมพบกลุ่ม on-site ออนไลน์ on hand อบรมการสอนออนไลน์โดยใช้โปรแกรม Google Meet โครงการความปลอดภัยและการเอาตัวรอดในการเผชิญเหตุ โครงการพัฒนาสถานศึกษาเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สกรอำเภอภูเวียงจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สกรอำเภอเวียงเก่าจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมส่งเสริมเรียนรู้สู่ประชาธิปไตย จัดกิจกรรมโครงการการปฐมนิเทศนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และมอบวุฒิการศึกษานักศึกษาสกรตำบลในเมือง จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สกรอำเภอชุมแพจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 สกรอำเภอชุมแพจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโครงการจัดการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดลประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบล ทั้ง 12 แห่ง 2. การศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สกรอำเภอภูผาม่านจัดกิจกรรมโครงการอบรมทักษะชีวิตในการป้องกันจากภัยคุกคามในชีวิตรูปแบบใหม่สกรอำเภอภูเวียงจัดกิจกรรมโครงการบริหารจัดการขยะสู่ชุมชนสะอาด สกรอำเภอชุมแพจัดโครงการอบรมปลูกจิตสำนึกรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน สกรอำเภอภูผาม่านและสกรอำเภอสีชมพูจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนณสกรอำเภอภูผาม่านและสกรอำเภอสีชมพู สกรอำเภอชุมแพจัดโครงการส่งเสริมศูนย์อนามัยรู้เท่าทันภัยยาเสพติดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 สกร.หนองนาคำจัดโครงการพัฒนาสังคมและชุมชนการบริหารจัดการขยะ กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สกร.อำเภอภูผาม่านจัดกิจกรรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ความยั่งยืน สกร.อำเภอภูเวียงจัดกิจกรรมโครงการปลูกผักไร้สารสู่เศรษฐกิจพอเพียง สกร.อำเภอชุมแพจัดกิจกรรมโครงการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลสร้างวิถีชีวิตที่ยั่งยืน สกร.อำเภอหนองนาคำจัดกิจกรรมโครงการจัดกระบวนการการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลและกิจกรรมวันดินโลก Soil and Water A Source of Life ดินดีน้ำสมบูรณ์เกื้อกูลชีวิต กิจกรรมงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สกร.กลุ่มโซนเคียงภูได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนมีดังนี้ กิจกรรม1อำเภอ1อาชีพ สกร.อำเภอสีชมพูจัดกิจกรรมหลักสูตรการทอผ้าขาวม้าสกรอำเภอภูเวียงจัดกิจกรรมหลักสูตรการทำเข็มกลัดไดโน่ สกร.อำเภอเวียงเก่าจัดกิจกรรมหลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝก กิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง สกร.อำเภอภูผาม่าน และสกร.อำเภอสีชมพู จัดกิจกรรมสคสปันสุขสนุกกับการเรียนรู้ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนในปีพุทธศักราช 2567 ในหลักสูตรการทำอาหารขนมที่หลากหลาย และหลักสูตรการทำน้ำยาล้างจาน สกร.อำเภอสีชมพู จัดกิจกรรมหลักสูตรการทอผ้ามัดหมี่ สกร.อำเภอชุมแพจัดกิจกรรมหลักสูตรการทำข้าวเกรียบฟักทอง หลักสูตรการทำเข็มกลัดดอกไม้จากผ้า หลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้าหลักสูตรการทำหัวเชื้อสบู่เหลว สูตรน้ำผสมรังไหม หลักสูตรการเย็บผ้าคลุมโต๊ะ หลักสูตรการสานกระติบข้าวจากไม้ไผ่ หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก หลักสูตรนวดแผนไทย สกร.อำเภอหนองนาคำจัดกิจกรรมหลักสูตรการแปรรูปอาหารจากปลา กิจกรรมการศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป สกร.อำเภอภูเวียง จัดกิจกรรมหลักสูตรช่างทาสี หลักสูตรช่างปูน หลักสูตรช่างฝ้าเพดาน สกร.อำเภอเวียงเก่า จัดกิจกรรม หลักสูตรช่างปลูกระเบื้อง หลักสูตรการทอผ้าขีดลายไดโนเสาร์ หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง หลักสูตรการทำข้าวหลาม หลักสูตรการแปรรูป ผลิตภัณฑ์จากกล้วย 3. งานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูผาม่าน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ออกให้บริการเพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ให้กับผู้ที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยในตลาดนัด ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองนาคำ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รถโมบายเคลื่อนที่ จากสำนักงาน สกร.จังหวัดขอนแก่น ลงพื้นที่จัดกิจกรรม ทางวิชาการ ในหลากหลายรูปแบบทั้งเกมการศึกษาตอบคำถามระบายสี พร้อมบรรยากาศการจัดกิจกรรมเต็มไปด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน ณ โรงเรียนบ้านหัวตำบลกุดธาตุอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น 4. กิจกรรมตามนโยบายและกิจกรรมอื่นๆ วันที่ 4 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 ผู้บริหารพร้อมด้วยบุคลากร สกรโซนเคียงภูเข้าร่วมประชุมประจำเดือนการติดตามการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงาน สกรจังหวัดขอนแก่นครั้งที่ 6 ประจำปี 2566 โดยมีนายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานสกรจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธี พร้อมมอบนโยบายในการขับเคลื่อนการดำเนินงานให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากร ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์สำนักงานสกรจังหวัดขอนแก่น วันที่ 8 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 ผู้บริหารพร้อมด้วยบุคลากร สกรโซนเคียงภูเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น ในระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 ผู้บริหารพร้อมด้วยบุคลากรสกรโซนเคียงภูเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านแผนงาน งบประมาณการเขียนโครงการและการจัดทำกรอบแนวทางยกระดับคุณภาพการศึกษาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่นประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช 2567 โดยมีนายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมวารีวัลเล่รีสอร์ท อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ผู้บริหารพร้อมด้วยบุคลากร สกรโซนเคียงภูเข้าร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ พร้อมสวดมนต์ไหว้พระในเวลา 8 นาฬิกา เพื่อเป็นการรำลึกถึงบุญคุณของชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ ทุกวันจันทร์ สกร กลุ่มโซนเคียงภู ขอจบการรายงาน สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 ไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในเดือนต่อไปขอขอบคุณและสวัสดีครับ